วัสดีครับวันนี้อยู่กับปู่สร้างต้นทาทาชุดบรีนะฮะวันนี้เรามีรถเข้ามาขาย,ยาหนึ่คันนะครับทาทาซ NG นะฮะปี2010ถึง2011นะครับตอนนี้ตัวนี้ราคาจะเปิดอยู่ที่5 5 0 0 0บาทนะครับ5 0 0 0บาทดูสภาพเราเราจะให้ดูสภาพโดยรวมภายนอกก่อนนะครับอ่า สภาพโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะฮะกระบะพื้นนะฮะเรียบนะครับอันนี้ปูเหล็กมาอนนะครับคูพื้นด้วยเหล็กสวยน,นะครันนี่พร้อมใช้นะครับอันนี้เครื่องสตาร์ทติดเครื่องก็ใช้ได้นะครับสภาพก็ตามสภาพนะยางก,ก็พอใช้นะครับสภาพโดยรวมบอดี้ก็ไม่มีเสียวมีชนอะไรนะฮะั มาดูภายในกัน,นครับอ่าภายในก็จะประมาณนี้เลยอ่าทาน CNG ระบบเดียวนะฮะตัวนี้อ่าปล่อยไปเลยนะฮะห้าหมืห้าพันบาทนะครับทะเบียนไม่ขาดนะตัวนี้เครื่องติดแอร์เย็นวิ่งได้นะครับพร้อมชายให้ดูผ้าสีนะครับผ้าสีขาดอ่ายังยังไม่ขาดนะผ้าสี เรามาดูเครื่องยนต์กันนะฮะเยวติดเครื่องให้ดูก่อนสำหรับท่านใดกำลังหารถทาทาใช้อยู่นะฮะนี่คันนี้เหมาะเลยครับเครื่องยนต์สตาร์ตติดง่ายนะครับโอเคอ่าฟังเสียงเครื่องยนต์ดูดูภายในนะครับก็ะจะประมาณนี้เลยนะครับนี่เครื่องอันนี้เ,เป็นเครื่องตัวรุ่นรุ่นใหม่ เป็นฝาตัวตัวตัวใหม่เป็นตัวหัวโหนกตัวนี้คอยจะเป็นคอยแท่งนะโปรแกรมกล่องตัอนี้เป็น A 3 6 b นะครับหม้อน,น้ําฝาข้างมีเนียมทําหมดแล้วนะฮะสอข้างค่อนข้างจะโอเคนะะคันนี้ขับกลับบ้านได้เลยครับคันนี้5้าหมื่นห้านะฮะ ไดกําลังมองหาอยู่นะครับนี้สําหรับผู้ที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับพวกก่อสงก่อสร้างนะฮะเหมาะเลยครับตัวนี้ครับสนใจนี่ฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับเบอร์โทรนะฮะศูนย์แปดศูนย์สอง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 ศูนย์ศูนย์สองนะครับกับอู่ช่างต้นท่าทาชนบุรีนะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับ